ทุกท่านครับผมสวัสดีครับผมดร.ทองพันชั่งพงษ์วารีนะครับวันนี้จะมาเล่านิทานสักเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องที่ผมประทับใจแล้วก็อยากจะนำมาแลกเปลี่ยนกับทุกๆท่านนะครับเรื่องราวจะเป็นไงนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามดูกันในนิทานเรื่องนี้เลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่อง ของทัศนคติกับความสำเร็จนะครับเกี่ยวข้องกันยังไงนั้นใครๆก็พูดกันจังเลย attitude attitude นะครับทัศนคติ มันสำคัญยังไงเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับจากเรื่องนี้นะครับโอเคเรื่องก็มีอยู่ว่านะครับมีผู้บริหารคนหนึ่งเนี่ยเขาต้องการที่จะหาลูกน้องสักคนหนึ่งนะครับเป็นมือขวาไปช่วยคุมลูกน้องทำงานนะครับเขาก็เลยเดินเข้าไปในที่ทำงานเพื่อจะไปหาว่าใครเนาะจะมีคุณสมบัติที่จะมาเหมาะสม ที่จะมาช่วยเราทำงานนะครับในระหว่างที่เดินไปเดินมาเสร็จปุ๊บเขาก็ปิ๊งไอเดียว่าเอาวะหาคนแถวนี้แหละลูกน้องเรานี่แหละมันก็ต้องน่าจะมีใครสักคนหนึ่งเนาะที่มีความสามารถเนาะจะได้มาช่วยเราเขาก็เดินไปเสร็จปุ๊บในแผนงานนะครับสักครู่หนึ่งเขาก็พบลูกน้องเขาเลยถามว่าเฮ้ยคุณกำลังทำอะไรอยู่อะนะครับลูกน้องก็คนแรกเขาบอกหัวหน้าครับ ผมเนี่ยกำลังก่ออิฐอยู่ครับหัวหน้าก็เห็นนี่ครับ จบครับคนแรกตอบแบบนี้เขาก็ยิ้มครับแล้วก็ขอบคุณหลังจากนั้นปุ๊บเขาก็เดินต่อไปเรื่อยๆไปพบคนที่สองครับก็ก่ออิฐเหมือนกันแต่คนที่สองครับตอบกลับมาว่าผมอะกำลังทำงานก็ได้ค่าแรงวันละ300 บาทนี่แหละ ครับจะช่วยเพิ่มผมหน่อยไหมล่ะครับนะโอเคเขาก็พูดแบบนี้ไปนะครับต่อไปครับผม ก็คือเดินเข้าไปเสร็จปุ๊บเขาไปเจอคนที่สามครับคนที่สามเนี่ยเขาก็ถามเหมือนเดิมครับว่าเฮ้ยคุณกำลังทำอะไรอยู่อะนะครับคนที่สามบอกเนี่ยผมกำลังจะสร้างปราสาทนะที่สวยงามที่สุดเลยเพราะฉะนั้นผมจะไม่ทำอะไรที่มันผิดพลาดโดยเด็ดขาดเพราะว่าถ้าผิดพลาดแล้วเนี่ยเราจะเสียชื่อนะครับเสีย ความมั่นใจกับลูกค้าไปเลยนะครับ ชายคนนี้ก็ตอบมาแบบนี้นะครับหลังจากนั้นปุ๊บโอเคครับหัวหน้าก็เดินไปดูพบว่าชายคนแรกเนี่ยจะเป็นคนที่ทำงานนิสัยทำงานแบบลวกๆอ่ะคือทำแบบให้มันผ่านๆไปนะครับไม่ได้มาสนใจตรวจสอบการทำงานให้มันดียังไงบ้างนะครับส่วนคนที่สองนะครับก็ทำงานพอใช้ได้ครับก็ให้หมด งานไปวันๆนึงไม่ได้คิดอะไรเพิ่มเติมจบก็คือจบกันนะครับส่วนคนที่3เนี่ยจะตรงกันข้ามนะครับคนนี้เขาจะใส่ใจในงานทำงานมากนะครับเขาจะไม่ยอม ที่จะทำงานผิดพลาดเลยอีกแต่ละก้อนที่เขาจะนำมาใช้เขาจะมีการตรวจสอบไปอย่างดีนะครับแล้วก็ในระหว่างที่ทำเนี่ยเขาก็จะมีการวัดการ ประเมินดูว่าสิ่งที่เขาทำมันถูกต้องไหมเอางานที่เขาทำมาตรวจสอบกับแบบตลอดนะครับเพราะฉะนั้นงานของเขาเนี่ยจะเนียบมากนะครับนี่คือ คน3คนที่เราพบนะครับคราวนี้ จากเรื่องนี้ผมขออนุญาต ถามท่านนะครับว่าถ้าท่านเป็นหัวหน้าเนี่ยท่านจะเลือกใครเข้ามาเป็นผู้ช่วยหรือมาเป็นมือขวาของเราดีนะครับ แน่นอนนะครับผมว่าท่านคงเลือกได้นะครับเป็นผมผมก็เลือกคนที่3แน่นอนนะครับเพราะว่าทัศนคติของเขาก็ดีการทำงานก็ดีนะครับคราวนี้เรามาเปรียบเทียบดูว่าและไอ้ตัวทัศนคติกับความคิดเนี่ยมันเกี่ยวข้องอะไรกับการทำงานยังไงบ้างนะครับถ้าเกิดเรามาถอดแบบดูจากเรื่องนี้เราก็จะพบว่าตัวทัศนคตินะครับความคิดหรือทัศนคติที่อยู่ในคนคนนั้นเนี่ยนะครับจะส่งผลโดยตรงต่อการกระทำนะครับการกระทำคือคิดแบบนี้ตัดสินใจทำแบบนี้นะครับเมื่อเขาทำเสร็จปุ๊บทำกิจกรรม1ครั้ง2ครั้ง1วัน2วัน3วัน10วัน1ปี ก็จะกลายเป็นนิสัยของเขานะครับและตัวนิสัยเนี่ยถ้าเขาทำจนเป็นนิสัยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับสุดท้ายเนี่ยมันก็จะส่งผลต่ออนาคต ยกตัวอย่างเช่นคนที่ขยันตั้งใจทุ่มเทเรียนรู้ต่อเนื่องอนาคตก็จะเติบโตก้าวหน้าตรงกันข้ามกับบางคนที่ ขี้เกียจไม่ตั้งใจอู้งานอนาคตก็คงไม่มีแน่นอนนะครับและเนี่ยแหละครับคือเรื่องราวของทัศนคติกับความสำเร็จซึ่งผมอยากจะฝากเอาไว้ให้ท่านนะครับลองเอาไปคิดนะครับลองไปแชร์กันนะครับแล้วก็นำไปปรับปรุงนะครับแล้วก็สุดท้ายครับผมก็ฝากติดตามนะครับที่เว็บไซต์ของ bt-training.com หรือ Facebook ก็ Management Guru by Dr. Tong BT นะครับในช่อง YouTube ก็ดร.ทองพันชั่งนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ